ถ้ารู้ว่าง่ายและสะดวกสบายขนาดเนี้ยเราเปลี่ยนไปนานแล้ว เราเป็นสายขี้หลงขี้ลืมลืมกุญแจบ่อยมาก นี่คือการเข้าบ้านแบบเก่าของเรานะคะตอนนี้เราใช้แบบ
ตอน
digital door lock แล้วสะดวกสบายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นยังเป็นผู้ผลิตและผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลอนประตูดิจิตอลเพียงแค่ปิดและยกด้ามจับขึ้นเป็นไง
ค่ะ และเขา เพียง
ล็อกสนิท
เขามีระบบเปิดปิด หก ฟังก์ชันด้วยกันค่ะ
แบบแรกจะเป็นแบบสแกนนิ้วค่ะ แบบที่ สอง จะเป็นแบบคีย์การ์ดจะให้คีย์การ์ดมาให้
ค่ะ
สอง ใบนะคะ
แบบที่ สาม จะเป็นการกดรหัสผ่าน
เราชอบโหมดนี้มาก ถ้าเพื่อนมาบ้านไม่มีกุญแจเข้าบ้านสามารถเปิดรหัสผ่านชั่วคราวให้เพื่อนได้นะคะ
เราสาม
และเรายังสามารถดูประวัติการเปิดปิดประตูบ้านย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
และ ตัวประตูเขาจะใช้ถ่านค่ะ
ไม่ต้องกลัวแบตหมดไวนะคะใช้นานได้ถึงครึ่งปีเลยค่ะ
เขาบอกว่า
แต่แต่แต่ถ้าแบตหมดจริง
ค่ะ
ๆ ตัวเนี้ยสำคัญเลยนะคะ ต้องพกติดกุญแจสำรองค่ะ
ตัว
ไขล็อกเข้าประตูตรงนี้ได้เลย และที่ล้ำไปกว่านั้นนะคะ เขามีตัวเสียบชาร์จประตูด้วยนะคะ
ค่ะ
พอให้มีแบตนิดนึงเปิดเข้าบ้านได้ตามปกติแล้วค่ะนอกจากนี้เขายังมีปุ่มล็อกก้านจากด้านในด้วยนะคะ
ก็ นอก
เอาไว้ป้องกันบ้านไหนที่มีเด็กน้อย
ค่ะ
และที่เรามั่นใจใช้ HiLock ดิจิตอลเขามีบริการหลังการขายด้วยนะคะทำกุญแจหาย
เช่น
แบตประตูหมดบ้านไม่ได้แน่ๆ
เข้า
สามารถโทรหาช่างเรียกใช้บริการให้เขามาเปิดให้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงเขายังมีอะไหล่ของทุกรุ่น หมดกังวลแม้หมดประกัน เราแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ
HiLock
Digital Door Lock